ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ชาวอินเดีย ชาวโปรตุเกส ชาวฟินแลนด์ ชาวฮอลแลนด์ <laughs> ชาวอาร์เจนตินา ชาวเอ่ออังกฤษ ชาวทุกชาว ชาว อาร์ วี ชาว Minecraft ชาว Free Fire ชาวฟีฟ่ากันด้วยนะครับ ลิ้นพันนิดหน่อยปล่อยผ่าน ก็วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผม แดนนี่ คนหล่อหน้ามนอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคเดินเกม สี่หนึ่ง ยังไงให้แบบไหวนะครับ แบบมันก็ไม่ได้เชิงแบบลงไปยิงเปิ้งป้างเปิ้งป้างนะครับ มันเป็นเทคนิคการเดินเกมเอาตัวรอดนะ ไม่ใช่เทคนิคการยิงนะครับ แต่ถ้าเจอศัตรูก็ยิงไม่ได้เก่งให้ใครกลัว แต่พอตัวไม่กลัวใครแล้วต้องยึดติคำนี้ไว้นะครับ คติประจำใจ แล้วจะมาแนะนำเซต skill ด้วยนะครับ เซต skill ก็จะมีแอนดรูโรเบอร์สันนะครับ เออ skill นี้ก็รู้ๆกันอยู่ครับ มันจะเกาะถึกนะครับ แต่ถ้าเล่นเป็นทีมมันจะโหดกว่านี้นะ แต่นี้เราไปเล่น สี่หนึ่ง แต่มันก็ได้อยู่แหละ แล้วก็ทัสเซียนะครับผม เป็น skill dash นะครับ ที่จริง dash ได้สามแต่ละตอนนี้แล้วได้เหลือแค่สองครับ แล้วก็ฟอร์ดเรนเจอร์นะครับผม ในขณะอ่าเราได้รับการฟื้นฟูนะครับ ขณะเราโดนโจมตีนะครับ แล้วก็ไนลีนะครับ เป็นตัว ice wall แข็ง ice wall หนา ice wall ถึก แล้วก็ตั้ง ice wall เราก็ได้เลือดด้วยนะครับผม ก็ง่ายๆก็เซต skill เราก็เด้งเลือดโหดอยู่ครับ เซตนี้นะ เออ แล้วก็เราเล่นใน rank Grand ห้าร้อยดาวนะครับ มาดูกันว่าเราจะโหด เราจะยิง เราจะปั้ง เราจะโป้งสักแค่ไหน ไปดูในเกมกันเลย let's go ครับ เข้าสู่เกม ตอนนี้เราก็ได้แดนชนะบาปไปแล้ว คือช่วงนี้ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า หรือคนดูก็เจอเหมือนผมครับ คือแบบ ผมเล่นยังไงก็เจอแต่แบบแดนชำระบาปเว้ย เออแบบ กดยังไงก็เจอแต่แดนชำระบาปครับ ช่วงนี้แบบ งงจัดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดประตูห้องก่อนครับ ขออภัยถ้ามีเสียงรบกวนครับ เออ แต่แบบมันเจอแต่แดนชำระบาปจริง ช่วงนี้ก็จักเป็นอะไรนะครับ ผมก็งงเหมือนกันก็จักเป็นอะไรมากไม่รู้นะครับ แต่เราก็ จะโดดเอ่อ บาซิเลียนะครับ คือถามว่าสอนเดินเกมยังไงทำไมโดดบาซิเลีย ก็นี่แหละครับน้อง สอนเดินเกมแดนชำระบาปก็โดดบาซิเลียครับ คือเราลงไปเราก็ไม่ได้แบบบวกแบบบ้าอะไรอย่างนั้นครับ ไม่ได้บวกแบบบ้าแล้วห่ำนะครับ เราก็แบบค่อยๆเล่นนะครับ เราไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเลยนะ เราแบบค่อยๆเล่นนะครับ ดูดู ดูพี่นะครับ เล่นให้จำครับ เล่นให้จำเนี่ยครับ เราได้ทอมมี่มาก็ชิวๆแล้วก็แบบฟาร์มไปก่อนครับ ต้นเกมต้องรีบแต่มันมีเสียงคนตะนี่ไงคน นี่ไง นี่โอ้โหล่าไม่โดนหัวเลยไม่เป็นไรทัศยาได้ชาร์จไป มา มา มาล่วงมาดิ ไอ้นี่มีซองชาร์จด้วยนะครับ ถือว่าของดี ของดีครับ ผมฝึกเล่นซองชาร์จนะ อาจจะเล่นไม่เก่ง อาจจะเล่นไม่ช่ำ แต่ก็พอได้ พอไปวัด พอไปวา นะครับ อืม ผมว่าอีกไม่นานเพื่อนมันจะมาเอาเราแน่ผมบอกเลยเพื่อนมันแค้นพวกเนี้ย นั่นไงเพื่อนมันเพื่อนมันผมจะรอมันวิ่งโล่งๆกว่านี้แล้วผมจะเปิดนะครับดูดูดูวิธีเล่นแบบยอด ไอ คิว วิธีเล่นแบบยอด ไอ คิว วีโอ้ยไม่ร่วงว่ะไม่โดนหัวถ้าโดนหัวสักนัดนี่ร่วงแล้วเมื่อกี้ เออถ้าโดนหัวสักนัดนี่มีร่วงครับมีร่วงมีหาย เออแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เหมือนเพื่อนมันจะมาอีกตัวนะครับ นี่นี่เราจะเล่นเหลี่ยมเหลี่ยมหน้าต่างนี้เหลี่ยมหน้าต่างนี้เหลี่ยมหน้าต่างนี้ มันไม่เห็นตัวเรานะครับแล้วเราก็ถอยออกกันครับมันน่าจะเข้ามาโถมเราแบบสองตัวนะครับตอนนี้ผมเห็นมันแค่สองนะแต่อีกตัวผมยังไม่เห็นตำแหน่งมันครับแต่เพื่อนเราเอ้ยแต่เพื่อนมันเราเก็บไปหนึ่งตัวแล้วเออตอนนี้มันน่าจะเหลือสามครับ อีกคนนึงเพื่อนมันอาจจะออกไปชุบมั้งครับเราก็ถอยกันนะครับตรงนี้มีอ่าสลิงครับเราก็จะโหนสลิงออกก่อนนะครับ เราไม่ต้องรีบเลยเราไม่ต้องรีบเลยชิวๆได้เลยครับเออไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับ ออกก่อนออกก่อนสวย ชิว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 มีตัวชุบด้วยว่ะฝั่งซ้ายมือ ผมต้องไปเคลียร์ฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายก็น่าจะเป็นเหมือนเราตอนนี้นะครับมันน่าจะอยู่ตัวคนเดียวเหมือนเราตอนนี้นะผมคิดว่านะไม่งั้นไม่ชุบวงหรอกถ้าแบบไม่จำเป็นจริงๆนะอันนี้มันน่าจะไม่มีเหรียญบวกมันจำเป็นจริงๆครับถึงกับต้องชุบวง แล้วเพื่อนมันก็น่าจะดีขึ้นมาเป็นสามตัวนะครับใช่ครับ มันกำลังบวกกันเลยครับสงสัยมิตี้อื่นมาด้วยนะครับก็ถือว่างานถนัดเลยครับรอบนี้เราได้แจมครับปกติเราบวกนี่เรามีแต่โดนแจมนะครับแต่รอบนี้เราได้แจมคืนบอมาดูเลยว่าไอแดมจะเล่นยังไงนะครับเออ ดูไว้ครับดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ดูย ยิงไม่ค่อยโดนเลยว่ะ ช่วงนี้ยิงไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้อยู่แต่ก็ได้อยู่ไม่โดนหัวเลยว่ะเฮ้ย อะไรวะ ทำไมยิงไม่โดนหัวมาดิโอ้ยนี่ไงแม่งเพิ่งบอกว่าเราจะไม่โดนแจมนะครับโดนแล้วครับ ตั้งหลังมาตรงนี้ก่อนตั้งหลังมาตรงนี้ครับตั้งหลังมาตรงนี้ล่วงหนึ่งมา โอ้ยมาไงนี่มาไงนี่ มาไงนี่ล่วงไปล่วงสองครับจังหวะนี้ล่วงสองสยองขวัญนะครับเอาไอแดนไม่ลงนะช็อตเนี้ย ช็อตนี้คือโดนไอแดนครับ แค่นั้นแหละ ใครจะจงใครจะแจมก็มาเลยไอแดนก็พร้อมสวนคืนเหมือนกันอ่ะไอแดนไม่ได้กลัวหรอกมันไม่ได้เก่งให้ใครกลัวแต่พอตัวไม่กลัวใครมันวิ่งมันวิ่งเราก็ยิงไปเลยยิงไปเลยนี่ครับคือเราเล่นแบบเราแบบเล่นแบบเหลี่ยมดีๆเราไม่ต้องแบบอะไรมากก็ได้ครับใช่ครับต้นต้นเกมเราไม่ต้องลงไปบวกแบบบ้าคลั่งหรอกคือเราไม่ได้ฝึกฝีมือเราฝึกเดินเกมเพราะว่าฝีมือเรามีอยู่แล้วนะครับเออวันนี้ก็มาเดินเกมชิวๆครับคือเราไม่ต้องแบบลงไปแบบหาปืนแล้วเก็บไล่ยิงไล่อะไรหรอกเราแบบค่อยๆเล่นดีกว่าครับแบบถ้าเราเอาชีวิตรอดเก่งรู้เหลี่ยมรู้แบบมุม ยังไงเราก็ได้เปรียบครับเออถ้าเราแบบเดินเกมเก่งนะจริงอันนี้ผมพูดจริงผมไม่ได้โม้ด้วย ตอนนี้ผมก็เคลียร์ไปสามตัวนะครับตีนี้ ผมก็ยังเก็บไม่หมดตีสักทีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าก็ค่อนข้างเคลียร์ไปสามก็ได้อยู่ครับ แล้วได้สกามาด้วยสกาอัพสองถือว่าปืนโปรดผมเลยนะสกาเนี่ย เออสกาปืนโปรดผมครับงัดหัวง่ายเวอร์เวอร์วังเวอร์วัง จริง ใช่ปะใช่ไหมคนดูใช่ไหม ใช่แหละครับเออคุยเองตอบเอง <laughs> ใช่แหละใช่แหละแล้วก็จะเข้าไปฟาร์มวงฟ้าครับสักนิดสักหน่อยครับเออคือแบบไปหากอดทรงกอดสามอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องรีบไปนะเรากดมาสี่หนึ่ง ก็อย่างที่ย้ำเตือนทุกครั้งนะครับ เออว่าทุกครั้งอะไรอ่ะไม่ใช่ทุกครั้งทุกทุกรอบที่ผมพูดแล้วกันนะเพราะว่าเกมนี้เราไม่ได้ลงมาเพื่อฝึกฝีมือเพราะว่าฝีมือเราเก่งเราโหดเราเหี้ยมอยู่แล้วเราลงมาเกมนี้เพื่อฝึกอะไรวะเพื่อฝึกเดินเกมเย้ผมลืมเหรอวะ <laughs> คือผมมาสอนเดินเกมหรือผมมาอะไรวะเนี่ยผมมาสอนเดินเกมหรือมาบ่นหรือมาอะไรเนี่ยเฮ้ย มันก็ได้ความรู้อยู่แหละดูคลิปไอแดนอ่ะ สาไม่มีสาระหรอกครับคลิปไอแดนมีแต่สาหร่ายถ้าใครชอบคลิปสาหร่ายสาหร่ายแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แดนด้วยนะครับกดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แดนเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเออใครที่กดแล้วก็ขอบใจ ขอบใจนะครับผม ที่กดไลค์กดติดตามให้แดนนะฮะขอบคุณครับ เออมุ่งสู่หนึ่งหมื่น sub ไว้คนดูหนึ่งหมื่น sub แล้วก็หนึ่งแสน sub หนึ่งแสน sub แล้วก็หนึ่งล้าน sub หนึ่งล้าน sub แล้วก็สิบล้านสิบล้านแล้วก็ร้อยล้านครับถ้าถึง หนึ่งล้าน sub เอ้ยถ้าถึงหนึ่งร้อยล้าน sub ไอแดนจะวิ่งรอบโลกหนึ่งล้าน sub ไอแดนจะวิ่งรอบรอบอำเภอ หนึ่งแสน sub ไอแดนจะวิ่ง จะวิ่งไปไหนดีทุกคนก็คอมเมนต์มาแล้วกันเออทุกคนก็คอมเมนต์มาแล้วกันจะให้วิ่งไปไหนครับเอาเอาเอาใกล้ๆก่อนหนึ่งแสน sub เอาใกล้ๆก่อนถ้าถึงหนึ่งแสน sub อยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาอืมเอาใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆก่อน หนึ่งล้าน sub กับ สิบล้าน sub ก็ยังอีกยาวไกลครับแต่ไม่เป็นไรครับ มัน YouTube คือสิ่งที่ผมรักผมจะทำมันไปเรื่อยๆเออแค่นั้นแหละผมรักมันจริงมันคือความฝันในวัยเด็กของผม ถึงตอนนี้ผมก็ยังจะเด็กแต่ว่าผมก็เริ่มโตขึ้นมานิดนึงนะครับผม ในวัยสิบเจ็ดปีของผม ผมก็ยังรักมันและผมก็ยังชอบที่จะทำมันผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำมันนะครับแต่ช็อตนี้เราก็ รถสำคัญครับอืมเกมนี้รถสำคัญกับเราเราแบบ โดดก่อนครับเฮ้ยมันขึ้นอะไรวะเฮ้ย เราจะไปแลกของนะเราไปแลกก่อทรงก่อสามนะครับเฮ้ยคนให้มันเปิดก่อนไอ้ไงไม่ยังไม่บอกเลยครับยังไม่ได้ให้มันเปิดไอ้แดนเปิดมันก็เอ้ยมาดิเพื่อน มาดิมาดิมาดิได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะ ได้หมดถ้าสดจัดได้หมดถ้าสดจัดซ้ำก่อนครับซ้ำก่อนซ้ำเอาไอโฟนไอโฟน เออไอโฟนไอโฟนนะครับไม่ใช่ไอวอนนะไอโฟไอโฟ นะครับดูของมาเผื่อมีเกาะทรงเกาะสีเพราะเราแบบยิงแต่หัวมันนะเมื่อกี้เราไม่ได้ยิงเกาะมันเลยนะโอ้โหไม่มีเกาะสีเลยเนาะ โถเอ้ย ทำไมมันไม่ฟาร์มมาดีๆหน่อยวะ บางทีก็อยากได้อยู่เกาะทรงเกาะสีโอ้ยเอา เอ้ยแม่งผมไม่รู้นะครับว่ามันมาคือเอาเอาผมผมยอมรับเลยนะครับว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังเล่นเกมนะครับ คือผมไม่ค่อยชอบใส่หูฟังเล่นเกมครับเอาง่ายๆผมฟังเสียงไม่เป็นเว้ยอืม ผมจะเริ่มศึกษาฟังเสียงตีนอยู่ผมฟังเสียงตีนไม่เป็นครับ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เอาง่ายๆเลยผมฟังเสียงเท้าไม่เป็น เออแต่ก็ไม่เป็นไร คือผมใช้ sense ล้วนๆครับใช้ sense เกมล้วน ถ้าผมวิ่งแบบมิซินามูแล้วก็หันมาปาดนี่ไง มาดิเจ็บนะโดนไอแดนโชว์เหลี่ยมหนานะครับช็อตนี้โดนไอแดนโชว์เหลี่ยมหนาเหลี่ยมผิวเหลี่ยมก๊อตเหลี่ยมตึง ไม่มีใครทำได้มีแต่ไอแดนคนเดียวที่ทำได้บนโลกใบนี้ขนาดมันใส่ไม่ใส่หูฟังเล่นเกมขนาดไม่รู้เสียงเท้าศัตรูหัวคูนะครับ เออคิดดูเอามันก็ยังโหดเหี้ยมขนาดนี้ถ้ามันรู้แบบว่าศัตรูมาทางไหนบ้างบอกเลยว่าบนโลกใบนี้ไม่มีใครเอาไอแดนลงนะครับอืม เดี๋ยวผมคือที่ผมไม่ใส่หูฟังเล่นคือผมไม่มีหูฟังดีๆเฉยนี่แหละเอาง่ายๆนะก็หาสปอนเซอร์อยู่ครับเวลา stream ก็คอม lag แล้วเนี่ยแม่ง หาสปอนเซอร์ครับหาสปอนเซอร์คอมแค่นั้นแหละ ไอแฮบ ซี พี ยู ก็เข้าได้นะครับอุ้ยมาดิเพื่อนมาดิเพื่อน สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับเออสวัสดีครับเผื่อเผื่อพี่เปาดูคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวพี่เปาไม่รู้หรอกช่องเล็กอย่างผมอะ เออแต่ผมก็หวังว่า คิดว่าหวังว่าหวังว่าพี่แกจะเห็นไงเออ อืม คอมผมมันจะตายแล้วครับพี่จะตายพอแรงแล้ว เอาง่ายๆ <laughs> คอมผมมันจะตายพอแรงแล้วเล่น Free Fire ยัง lag อะคอมผมเหลือจะเชื่อ แม่งเมื่อคืนเล่นมาครับยังไม่ได้เลยคอมผมแม่งเด้งออกกูเลยไม่ได้ stream มาครับก็ได้ stream Roblox อะครับ แต่ว่าผมผมแบบวิ่งออกมาเหมือนจะหนีนะครับแต่ว่าผมไม่หนีนะช็อตนี้นะทำไมผมคุยนอกเรื่องจังวะเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมไม่ได้ผมไม่คุยนอกเรื่องละคือผมวิ่งออกมาเหมือนจะหนีแต่ผมจะค่อยๆย่องเข้าไปนะมันให้มันตายใจนะไม่คิดว่าผมออกมานะแต่ที่จริงผมไม่ได้ออกมานะคนดู เดี๋ยวค่อยย่องไปแล้วผมจะเอาสกางเสิร์ฟหัวมันรอดูถ้าแบบมีตัวหลุดนะถ้ามีตัวหลุดแบบหลุดเดี่ยวโรนโดมาผมจะเอาสกาเสิร์ฟหัวมันแค่นั้นแหละ ย่อครับย่อครับช็อตนี้ย่อย่องเขาเรียกว่าย่องเบานี่ไงตัวเลยตัวหลุดมาแล้วตัวหลุดมาแล้วตัวหลุดมาสองนี่ไง เป็นไงครับไอแดนนี่มันยอด ไอ คิว จริงๆผมบอกแล้วไอแดนนี่ มันแบบผู้เล่นยอด ไอ คิว ผู้เล่นพรสวรรค์สูงแบบ skill play ก็สูง ไอ คิว ก็สูงครับไอแดนอ่ะอุ้ย รถจิ๊บมารถจิ๊บมาเหรอ รถจิ๊บมาเหรอรถจิ๊บมาเหรอมาดิเพื่อนมาดิไหวหรือเปล่า ไหวไหมไหวไหมไหวไหมมีแค่ไหนมีแค่นี้ยาวแค่ไหนมีแค่ใจจะอะไรอีกมามาช็อตนี้ไม่ได้เก่งให้ใครกลัวแต่พอตัวไม่กลัวใครถอยมาตั้งหลักแล้วก็ปาดแล้วก็ปาดโอ้ยแม่งก็ตุ๋ยดียังเลยเนาะ ใจเย็นเว้ยออกก่อน ออกก่อนออกก่อนขี่รถออกโอ้ยเอ้ยกดผิดขี่รถออกขี่รถออกขี่รถเอาเอาแล้วทำไมเลี้ยวมันเลี้ยวไม่ได้ครับโอ้แย่ละแย่ละรถติดรถติดเว้ยรถฟิตสตาร์ทติดง่ายรถติดรถติดเว้ยช็อตนี้รถติดไม่เป็นไรผมไม่ออกก็ได้ผมมาจนตอกผมมาจนตอกผมไม่หนีแล้วช็อตนี้ผมไม่หนีผมจนตอกแล้วผมจนตอกแล้วผมจนตอกแล้วออกมาปาดออกมาวัดกันเลยมา มาดิเพื่อนก็มาดิเพื่อนมาดิออกมาวัดกันเลย ออกมาวัดเอาโอ้โห ย เหมือนเก้งอ่ะ เหมือนเก้งอ่ะ โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ได้มา เท่าไหร่วะเจ็ด elim นะครับคือ สี่พันสองร้อย damage ไม่ได้แย่นะครับเกมนี้ ฝึกไปเรื่อยๆครับ ถ้าคุณอยากเก่ง อยากโหด อยากเหี้ยมหิต ก็ดูช่องไอแดนเรื่อยๆสิเดี๋ยวไอแดนจะมาสอน เล่นให้รู้จักเข้าใจปะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แดนด้วยนะครับผมครับ บ๊ายบาย